ใครพร้อมก็พร้อมไปเลยนะคะฉันนี่กินค่ะฉันเหนื่อยไม่ใช่ว่าพอเพื่อนกินในไรละเที่ยวทักไอ้นั่นอ้วนนะไอ้นั่นไขมันเบาหวานความดันนะฉันเหนื่อยฉันนี่กินใครพร้อมก็พร้อมไปตะค่ะ ไอ้ไรเผื่อเพื่อน
มึงพันปื้อหลาวนวด มึงพันปลือเที่ยวอยู่หน้ากับข้าวเที่ยวบนนู้บนนี้มึงกินก็กินไปตามแม่ไก่ป้อมกับป้อม
กูเห็นแววตาก็รู้เลยนะว่ามึงอีวากู
เดี๋ยวแม่อีกินก็ทำไมอีพ่อพี่พ่อด่าเพื่อนก่อนต่อยกินได้ <laughs> กินได้นวดไม่หวา
แล่ตาไงเอ็นลินไก่แล้วก็มึงไม่ต้องหาปาก
เฮ้ยปากปากปาก
ไม่ต้องหาปากมึง
เห็นหมดเลย
กินก็ตามนี่มาเร็ว
เออกินกินเออดีน้อยอันนี้
เฮ้สั่งง่ายๆก็แล้วไม่กล้าทำไว้นี่เลยตามสั่งรสจัดบายน้องอัง
ตามสั่งรสจัดบายน้องอัง
เฮ้ ไหว้พระเมโพทรอปเปอร์
วาย
กูไหว้กูนี่กูเลี้ยง
อ๋อ สวัสดีขอบคุณมากนะนวด
ค่ะไหว้พระเมนวดนี่นะคะ
มึงพาเมการากินี่เนี่ย
เนี่ยแต่ตรงแรกแต่ว่าใครเป็นไบโพล่ากินแต่นี่จานนี้เลยมาดาม
เออเดี๋ยวไปที่บาย นี่อะไรอะนวด
เป็นพัดเครื่องเกรงนี่
พัดเครื่องเก่งกับสตอ
ใช่เป็นทะเล
สะ อ๋อ
เอาตัก
เออ
ลองเล่ ชิมเล่ว่าเครื่องแกงก็รสจัดจานไหมนะ นี่แหละกุ้งโอ้ย
นวดนวด หมึกสด
หมึกสดเหรอ
หมึกเด้งนวด
เครื่องแกงปั่นปืนมั้ง
เครื่องเจ๊จัดจานบานเราเลยค่ะ
มึงเหล็กกุ้งตอนนี้ โอ้ แล้วตึงไม่ใช่ว่าราคาอีเพงไรนะมาดำนะ
อืม
ไม่ชิมเลยกันนี่ โอ้ว่ะ
ป้านมาหมกเมนูนี้
มัน
เออ มันใจกี่บาท ข้าวเขาก็นิ่มดีนะ
ไม่ใช่ข้าวแกงนะ
อืม
กุ้งสดมึงกินเลยกุ้ง
กินเลวกุ้งอยากกินไอ้นี่นี่อะไรนี่
<laughs> นี่ กะเพราโอ้ยหอยแมลงปู่
ปกติเป็นคนที่ไม่ชอบอ้อยมันเดิมแต่ว่าคือมาเลวเราต้องรีบมันจุบรสชาติ
ลองเลย โอ้ยเยอะนะ โอ้ยเยอะ
โอ้ยสดรสเลยมันดีดลิ้นจัง
โอ้ยดิดลิ้น
เออ
โอ้ยอันจ้าโอ้ยผู้นะ โอ้ยเหม็นผู้ละ
เออ
ไม่ลงเลกันดิ
เลยจิมเม่
แต่ว่าเลยมึงก่อนกินโอ้ยมึง
เฮ้ยอย่าก้อนเนอะ
ไม่มีมารยาทเลย
ตามปืนก่อนนะ
นี่ก็ต้องใช้ลินตะวัดโกน
เริ่มลาเริ่มตึม หูจงอางเลย <laughs> ดูน้ำว่านมันเนอะ แม่ทำมันผีเสื้อน้ำ
เลี่ยเร็วเช็คโอ้ยว่าโอ้ยก็ทราบไหมถ้าโอ้ยก็ทราบแสดงว่าไม่พัน
เออ
เดี๋ยวเราเรียกว่าโอ้ยร้านหนองอังทราบไหมนะ ไม่ทราบว่ะ มันสด มันมีความ จุ่มจำของเหนือเอ้ย
คือห้อยแมง ห้อยแมง
อย่าคิดว่าเป็นร้านบ้านๆธรรมดานะ
นัว หมูตามชั้นค่ะมันก็เหลือหมูกรอบนะ
หมูกรอบอันนี้เป็นหมูกรอบของผู้ใหญ่หมูเป็ด นี่เมียก็เป็นอสมพ่อก็เป็นอบตเนอะ
มึงรู้ประวัติการทำงานกันหมดเลย
ยาก็เป็นอปพร <laughs> เอากินนะ อย่าร่อยจัง
ยังไม่กินที่
อันนี้เป็นเครื่องแกงหมูกรอบนะคะ ว่าปลื้อว่าปลื้อ
หมูไม่เค็ม หมูไม่เค็มมีรสชาติแบบว่าเผ็ดกลางนะคะแล้วก็กรอบนอก
เครื่องแกงล่ะ
กูไม่กินหลีปีที่อย่างเงี้ย
เครื่อง ไอ้ได้ไม่กินกับเลยนะเรานะ ไม่กินข้าวเลยกูเรานี่จัด ในลองชิมเลยกันเนี่ยเขาชิมเขาไม่ชิมข้าวอ่ะ อุ้ย
ฮะโรย บินเพชร
มึงอยากตบกูไหม
<laughs> บางที่ก็มัน เนี่ยได้นี่
ไอ้นี่เป็นอาหารจีนค่ะ ซุกี้ยากีเมทัลกี
อันนี้คือโคไส้ซุปน้ำซุกี้ไม้เลยใช่ไหม
ซุกี้เลยเป็นสูตรกล้องทางร้านสูตรหนองอังเลย เพราะว่าของเราใช้น้ำซุกี้ข้นๆแล้วก็เค็มๆ ปีไข่เป็นโกน นะ มือมัง
สาลี่นะนี่สาลี่
สาลี่สาลี่
ซดดิกๆน้ำจิ้มซุกี้ด้วยหมา
เดี๋ยวชิมน้ำจิ้มซุกี้เลย โอ้นี่แหละน้องเขาไม่ได้โฆษณาพี่น้องเป็นร้านข้างถนน บ้านพี่น้องนะเป็น
ราคาตามตรงตลาดแต่รสชาติภัตตาคารค่ะนวด
รสชาติร้อยวารานะเย่ๆแล้วนะ
ไม่แพงไม่แพง
จุ่งใจวัตถุดิบสดๆพี่น้องนี่ คือกินเร็ว ส้มกับราคาที่เราจ่ายเป็นไม่ใช่ว่าแพงเวอร์
ราคาตามท้องตลาด
นะ ซึ่งร้านเนี้ยนะก็เริ่มต้นที่เมนูละ20 บาทมาดาม
ฮะ
<laughs>
ถูกกันนะ ไข่จงไข่เจียวเมียได้กินนะ
มีงั้นเลยเริ่มต้น20 บาทเพราะว่าตรงเนี้ยไกลๆกับโรงเรียนน้องอัง
ค่ะ
พี่นะไปรีวิวซึ่งพี่ต้องการความมั่นใจน้องนะว่าลูกค้าจะได้กินวัตถุดิบมันผีกุ้งตัวเท่านี้ไหมน้องถ้าลูกค้ามากิน
ค่ะ เท่านี้เลยค่ะ
ซึ่งถ้าสั่งผ่านแอป
ก็เท่านี้เหมือนกันค่ะ
ซุ่มมาได้นะ
ซุ่มได้ค่ะฟรีมาโดยไม่ต้องนัดน้องล่วงหน้าเลย มาแบบ กี่ครั้งก็ได้แบบเท่านี้เหมือนเดิมค่ะ
คือถ้าสมมติมาเบคือทอดหัวมาทอดคือทอดวิกมาค่ะเราอีมาเล่เพื่อที่ว่า
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถอดหัวเดี๋ยว
กินเลวเนี่ย
กูข้อหยุดเตรียมทอดอ้วก่อน
ไม่ จากทอดวัว
ทอดอ้วไว้วัดเมาก่อน
ทอดวิก
อ๋อทอดวิกเออ
ทอดวิกเรายกมาเป็นใจแบบนี้ครับ
ค่ะ
เออ
หรือเราทำมากินกับแฟนได้แบบนั้นแหละโอ้ยหรือว่ากุ้งคือตัวเท่านี้เลย
ได้ ค่ะ ค่ะ เท่านี้เลยค่ะมาไม่จกตาค่ะไม่ใช่ว่าเอาตัวใหญ่แค่ตอนรีวิวค่ะมากินก็ตัวนี้สั่งแก๊บก็ตัวนี้ถึงก็ห้อยก็ตัวใหญ่แล้วก็สดทุกวันค่ะ
เออ เออ เนี่ยแม่ค้าแบบเนี้ยจริงใจนี่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่กินหมดเร็วค่ะเลือดแต่กุ้งเลยแต่เดี๋ยวเซ็ตลาว
<laughs>
ค่ะ
กุ้งนี่แต่เดี๋ยวนะ
เนี่ยค่ะลูกค้าประจำอยู่ตรงนี้ค่ะเข้ามากินซุกี้น้ำทุกวันเลยค่ะถึงก็ถามได้เลยค่ะว่ากุ้งตัวใหญ่แบบนี้ทุกวันไหม
แสดงว่าถ้าเขากลับมากินซ้ำแสดงว่าอาหารนั้นร่อยและทุกปากของผู้บริโภค
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
แต่ถ้ากินแล้วซูนกินแล้วซูนแสดงว่าเตรียมปิดร้านได้เลยถึงร้านคุณพีเนี่ยเปิดมากี่วันแล้วคะ
ค่ะ เปิดได้อาทิตย์หนึงค่ะ
อาทิตย์เดียวเลยถามนะคะว่าคนอีมาทำอาชีพเนี่ยทำไรมาคะ
ค่ะ ก็เป็นข้าราชการทหารมาก่อนค่ะ
เป็นข้าราชการทหารมาก่อนเจ้าว่า
ใช่ค่ะ
อืม
คืออยากที่มีอาชีพอิสระ
ใช่
อยาก
อืม
ค่ะ
ที่จะหารายได้เพิ่มก็เลยมาทำอาหารโทษนะคะพ่อครัวเนี่ยเป็นอะไรกับคุณพี่คะ
ใช่ค่ะ เป็นพั่วค่ะ
เป็น
<laughs> เออไม่โต๊ดเลยเป็น
พ่อครัวเป็นผัว
ใช่ค่ะ
ผัวเนี่ยไปเรียนทำอาหารหรือเรียนด้วยตัวเองคะ
เป็นเรียนด้วยตัวเองค่ะชอบทำกับข้าวอยู่แล้วค่ะ
ชอบทำกับข้าวอยู่เลย
ใช่ค่ะ
อืม
ทุกเมนูร้อยนัวเด้อคือเราเอาดินเตะเคอาหารที่เดียวก็เรารู้แล้วบางที่ร้านอื่นพอเอาลิ้นเตะว่านนำ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ว่านอย่างเดียว
อันนี้อูมามิกลมกลม
ใช่
ค่ะ
อืม
คือรสชาติบ้านเราเป็นคนที่ไหนคะ
หน่วยงานเป็นคนปัตตานีค่ะซึ่งก็สามีเป็นคนนครค่ะ
อาหารปากใต้
อืม
ค่ะ
นะคนนครทำอาหารจัดจานอยู่แล้วนวด
ค่ะ
สำหรับแฟนคลับยายหนวดหรือว่าคนที่เล่คลิปนี้อยู่นะคะเพียงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้ร้านเขาเล่นะคะตามสั่งรสจัด by น้องอังรับส่วนลดทันทีค่ะ 5% เมื่อกินครบ100 บาทขึ้นไปนะคะ แล้วยังฟรีไอติมอีก1ทงค่ะต่อโต แล้วตอนนี้ถ้าว่าใครกินครบ 1,000 บาทที่ร้านนะคะบอกเลยว่าเรามีสิทธิ์ลุ้นทองคำด้วยเป็นแว่นทองคำจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะกินครบ 1,000 บาทขึ้นไปกินข้าวลุ้นแว่นกันนะ <laughs> เรียมแล้วนะคะโปรวันเกิดนะคะใครเกิดกันลด 5% กันนะคะ กินครบ100ลด 5% ได้ไอติม1ทงแบ่งกันเลยตั้งโตพลัดกันเลีย <laughs> เดินทางสะดวกสบายผ่านถนนราชดำเนินแล้วกาข้าวทางสี่แยกมาข้ามชุมเลี้ยวขวาข้างๆเปลววัดเมาเนาะ <laughs> แล้วไม่ต้องเวนะรถตรงไปร้านน้องอังอยู่ถนนราชนิคมก่อนถึงโรงแรมปู่รานครซ้ายมือจ้า